นับถอยหลังเข้าสู่การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในบ้านเราแล้วนะคะ ล่าสุดกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาก็เร่งเตรียมความพร้อมในเรื่องของศูนย์ IBC ซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ NBT2HD ค่ะ มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทนะคะ พร้อมกับเป็นห่วงเรื่องระบบสัญญาณและอุปกรณ์ว่าจะติดตั้งไม่ทันค่ะสว.จำลองอนันตสุขโฆษกคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภาได้พูดถึงการเตรียมความพร้อมของไทยเราในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคืบหน้าเรื่องศูนย์ถ่ายทอดสดโทรทัศน์นานาชาติหรือว่า IBC ซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ NBT2HD วิภาวดีรังสิตนะคะที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ก่อสร้างด้วยงบประมาณสูงถึง 1,000 ล้านบาท โดยจะใช้เป็นศูนย์กลางหลักในการรับสัญญาณภาพและเสียงในการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์จำนวน 25 ชนิดกีฬาจากสนาม 3 สนามหลักด้วยกันก็คือที่กรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลาค่ะ ก่อนจะผลิตจากนั้นส่งสัญญาณภาพและเสียงไปยังสถานีโทรทัศน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะสำหรับอาคาร IBC เป็นอาคาร 3 ชั้นด้วยกันรองรับการจอดรถได้มากถึง 300 คันนะคะ ออกแบบให้มีมาตรฐานระดับโลกเลย เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องผลิตรายการขนาดใหญ่ 2 ห้อง ไว้รองรับสื่อจาก 11 ชาติ ห้องควบคุมหลักนะคะก็คือ Master Control Room หรือว่า MCR มีห้องประชุมห้องอาหารห้องแถลงข่าว รวมไปถึงศูนย์ควบคุมโซเชียลมีเดียด้วย ซึ่งอาคารนี้ได้ผ่านการตรวจรับมอบงานเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี่เองค่ะ งบประมาณ 1,000 ล้านบาทเลยนะคะ โดยสว.จำลองบอกว่าจากที่ได้นำตัวแทนคณะอนุกรรมาธิการด้านการกีฬาในคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา เข้าสำรวจพื้นที่พบว่าอาคารมีความพร้อมแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความล่าช้าในการติดตั้งระบบและอุปกรณ์ต่างๆ เนื่องจากว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 เดือนแล้วที่จะเริ่มทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการวันที่ 9-20 ธันวาคมนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เพื่อรองรับระบบผลิตรายการของสถานีโทรทัศน์ต่างชาติทั้ง 11 ชาติ รวมไปถึงการวางสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจาก 3 สนามกีฬาหลักมายัง NBT ซึ่งการทดสอบระบบต่างๆ เหล่านี้ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนค่ะ สำหรับข้อมูลล่าสุดนะคะทางกรมประชาสัมพันธ์และการกีฬาแห่งประเทศไทย เห็นบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อจัดทำร่างสัญญา ซึ่งมองว่าทั้งสองฝ่ายควรเร่งจะลงนามโดยรวดเร็วค่ะ เพื่อให้การดำเนินงานส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้ระบบถ่ายทอดสดสัญญาณมีความพร้อมสมบูรณ์มากที่สุดสำหรับซีเกมส์ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในรอบ 18 ปีครั้งนี้นะคะ ขณะที่นางสาวอรัญญาเกตแก้วตัวแทนกรมประชาสัมพันธ์ได้เปิดเผยถึงความกังวลค่ะต่อการดำเนินงานที่ล่าช้า โดยท่านก็กล่าวนะคะว่ากรมประชาสัมพันธ์จำเป็นต้องรอความชัดเจนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเสียก่อนเกี่ยวกับการร่างสัญญาที่กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา หากว่ากระบวนการดังกล่าวมีความล่าช้าออกไป จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเตรียมระบบอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งหากว่าช้ากว่าสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะทำให้การวางระบบเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงการจัดโปรแกรมผลิตรายการโทรทัศน์การเชื่อมสัญญาณต่างๆ ในการถ่ายทอดสดไม่สมบูรณ์ 100% และไม่มีความสมบูรณ์ดังกล่าวอาจจะส่งผลให้ไทยเราเนี่ยแหละค่ะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสถานีโทรทัศน์และสื่อจากต่างชาติ ที่จะมาใช้บริการศูนย์ IBC อย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ สวจำลองรวมไปถึงคณะจึงฝากไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เร่งรัดในการตัดสินใจเพื่อให้สามารถเดินหน้าติดตั้งระบบต่างๆ ได้ทันตามกำหนดค่ะ